ท่านผู้ชมครับพูดถึงเรื่องราวของเวทีการประกวดนะครับจากหลายๆเวทีก็มีรูปแบบที่แตกต่างกันไปนะครับเพื่อที่จะเอกหาเอกลักษณ์เฉพาะตัวว่าต้องการที่จะเฟ้นหาตัวนักร้องที่มีรูปแบบแบบไหนแบบเดี่ยวหรือว่าเป็นแบบวงครับแต่ว่าล่าสุดนี้นะครับมีการประกวดใหม่ล่าสุดเกิดขึ้นมาที่เขาบอกว่าเวทีนี้ไม่เน้นว่าท่านจะเป็นใครหรือว่าอาชีพอะไรอายุเท่าไหร่เพียงแต่ถ้าเกิดว่าท่านเสียงดีย่อมมีสิทธิ์ที่จะชนะได้ครับ
และที่สำคัญนะคะ นอกจากนี้แล้วเขาบอกว่าไม่ต้องเห็นหน้าค่าตากันเลยนะคะ ขอฟังแค่เสียงเท่านั้น ขอให้เสียงดีร้องดี คุณมีสิทธิ์จากเวทีนี้อย่างแน่นอนนะคะ และวันนี้ค่ะต้อนรับนะคะโปรดิวเซอร์ชื่อดังที่จัดโครงการโครงการดีๆแบบนี้มาให้กับคนที่รักเสียงเพลงลูกทุ่งได้มีเวทีดีๆ เกิดขึ้นค่ะต้อนรับอาจารย์เรืองยศพิมพ์ทองเข้าสู่ข่าวลูกทุ่งค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์คร
สวัสดีครับคุณท็อป
สวัสดีค่
ับ
สวัสดีครับหนูน้องน้อย
ะ
เป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวเมื่อกี้น้องน้อยบอกว่า
ค่ะ
ไม่ต้องดูหน้ากันเลยเหรอยังไง
ไม่ต้องเห็นหน้าค่าตาใช่ไหม
คือปกติแล้วการประกวดเนี่ยนักร้องต้องมาร้องอ่าก็จะมีคะแนนนะฮะคะแนนหน้าตาเสื้อผ้าหน้าผมเสียงร้องลีลาอารมณ์น้ำเสียง
ค่ะ อ่า ค่ะ
อักขระอันนั้นเป็นองค์ประกอบ
ครับ
แต่ว่าเวทีนี้ no
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเลยยังไงฮะอาจารย์
ต้องขอบคุณคุณเนนคุณสุภชัยนิลวรรณ
ครับ
ที่เปิดโอกาสให้คนมีเสียงดีมีใจรักการร้องเพลง
อืม ครับ
อืม
ก็เลยจัดโครงการนี้ขึ้นมา
ใครเป็นคนคิดคะโครงการนี้
คุณเนนคนคิดขึ้นมา
พี่แนนเป็นคนคิดเลย
คิดขึ้นมา
อืม ครับ
อืม
แปดสิบแปดจุดห้า
ค่ะ
สบายดีเรดิโอ
ฮะ
Singing Contest
อื
อันนี้คือชื่อโครงการเลย
ม
ครับผม
อืมนะครับ
วันอาทิตย์
ฮะ
ทุกวันอาทิตย์ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาทุกวันอาทิตย์
อืมครับ
ค่ะ
หนึ่งชั่วโมงชั่วโมงนั้นแหละ
ครับ
อืม
ใครมีผลงานใครคิดว่าตัวเองร้องเพลงได้ร้องเพลงดีมา
ค่ะ
อืม
เลยรูปร่างหน้าตาไม่เกี่ยวเสียงดีอย่างเดียวมาเลย
คุณสมบัตินี่เอาแค่เสียงอย่างเดียวเหรอคะ
อ๋อ
เอาเสียงอย่างเดียวจริง
เสียงเดียว
เอาเสียง
อ๋อ
อายุอายุก็ไม่เกี่ยว
อย่างเดียว อายุไม่เกี่ยวรูปร่าง
เพศไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
อืมอืม
อ่า การศึกษาไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ครับแค่ส่งเดโมเสียงมา
วิธีส่งเดี๋ยวจะบอกตอนท้าย
อ่าว่าจะเป็นยัง
อ่า
น่าจะส่งกันยังไงส่ง
ไง อ่า
ค่ะ
ไปที่ไหนเดี๋ยวจะบอกเตรียมปากกาไว้ก่อน
ครับ นี
เตรียมปาก่กาไว้
อืม
นะฮะแต่ที่สำคัญเลยต้องขอนิดหนึ่งบอกว่าการประกวดแบบนี้นะครับเมื่อผลสุดท้ายออกมานะครับจะส่งผลไปต่อของการเป็นที่จะเป็นนักร้องในค่ายด้วยไหมครับ
ค่ะ
รางวัลที่ใหญ่ที่สุดคือ คุณได้เป็นนักร้องของ Rsiam ทันที
เซ็นสัญญาเลย
ทันที
เซ็นสัญญาเลยออกซิงเกิลให้
โอ้
โอ้
ก็เรียกว่าใจป้ำมากนะแต่ถ้าเกิดว่าคือเราฟังเสียงเราก็ไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไง
ค่ะ
เออมันมีความสุ่มเสี่ยงยังไงบ้างครับสมมติว่าเสียงเขาดีแต่ว่าเขาแบบว่า
ไม่เลยนะ
ไปเจอหน้าตาอาจจะแบบว่า
อาจจะแบบ
ต้องไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยต้องไปแบบ
ไม่ได้สวยมากอะเอออะไรอย่างเงี้ย
ไปโมเยอะ
ไม่ต้องทำอะไร
อืม
คือคอนเซ็ปต์จากรายการเป็นอย่างนี้ คุณเสียงดีอย่างเดียวคุณร้องดีขายอย่างนี้เลย
ขายอย่างนี้เลย
แล้วต้องร้องเพลง
อ๋อ
Rsiam ด้วยไหมครับเวลาเขาส่งมา
อ้าวแน่นอน
อ่าแน่นอน
ร้องเพลง Rsiam
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ ส่งมาที่ Rsiam นี่แหละ
อ
อ๋อืนะครับจะเป็นเพลงเก่าหรือเป็นเพลงใหม่ก็ได้
ม
ถ้าจะนับ Rsiam เลยมันก็จะมีประมาณ เพลงอาจจะไม่เยอะ
ครับ
ให้นับ ไอ เอส ด้วย อ่า
อ๋อ
อ๋อสมัยรุ่นแบบว่าสันติดาว
สันติดวง
สันติ
มยุรีเออ
สว่าง
อ๋อดาวมยุรี
อ่า ครับ
ค่ะ
ที่อยู่ตั้งแต่นู้น
อ่า
ค่ะ
นะฮะหรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นนักร้องเก่าๆที่เคยสังกัด Rsiam นี้รวมอยู่ด้วยไหมครับอย่างเช่นสอนเพชรสายันยอดรักพุ่มพวง
ก็อยู่ในท็อปฮิตลูกทุ่งมาตรฐานน่าจะใช้น่าจะใช้ได้ใช้ได้เลยอ่ะใช้ได้
ใช้ได้
อ่
อ่าใช้ได้เลยนะ
ใช้ได้เลย
านะคะโครงการนี้เริ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วคะ
ฮะอ่า
เอ่ออาทิตย์แรกก็คือเดือน เดือนมกราปีห้าเจ็ด
ครับ
อ่ะเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มตอน
อ๋อ
อ่าเพิ่งเริ่ม
นี้ ยังยังทันนะครับท่านที่ฟังรายการดูรายการชมรายการอยู่เนี่ย
ค่ะ
อืมครับ
อืม
ยังทัน
ครับขั้นตอนการตัดสินเนี่ยคือหลังจากที่อ่าเสียงผ่านแล้วก็จะเอาเสียงนั้นมาออกอากาศป่ะครับหรือว่าให้มาร้องสดในรายการ
อืม
อ่าวิธีการนะฮะ
ฮะ
ท่านผู้ฟังเนี่ย ร้องเพลงอัดใส่ซีดีมา
อ่าใส่ซีดีมามีดนตรีหรือไม่มีดนตรี
อ่า
มีดนตรี
ต้องมีดนตรีด้วย
วิธีโหลดดนตรี
อ่า
ก็ไปโหลดใน ดอกจันสองสองสาม
อ่า
อ่าฮะ
แล้วก็ขอคุยกับโอเปอเรเตอร์
อ่า
ค่ะ
บอกว่าขอดนตรีเพลงเนี้ย
อ่า
อ่า
อ่าแล้วเขาจะ ส่งมาให้
ส่งให้ทางมือถือ
ครับ
อ่า
สดส่งเสร็จคุณก็เข้าไปห้องอัด
ครับ
ไปร้องดีๆเลย
ไปร้องดีๆแต่งเสียงมาให้ดีให้ให้เอาแบบเอาแบบขายได้อ่ะ
อ๋
เออสะดุดหูคณะ
อ่าอย่าง
อ
กรรมการเลยว่างั้นเถอะ
นั้นเลยแต่สำคัญ
อ่า
ค่ะ
ว่าต้องดีนะ
อ่า
ต้องดี
ต้องเสียงดี
ถ้าถ้าเกิดว่าเสียงดีแต่ว่าระบบอัดเสียงอู้อี้อู้อี้นี่ยังไงฮะอาจารย์ไม่ได้เหมือนกัน
ก็ไม่ได้
เออ
มีผลเรื่องมีผลเรื่องการฟัง
เอากันฟัง
เอาแล้วสมมติเขาไป edit ซะแบบโอ้โห
เออ
อืม สุดยอดมาเลยอย่างเงี้ย
ก็เขาจะตบหูอาจารย์เรืองยศ ก็ได้
ก็ได้ใช่ไหมอ่
อ่า
เพราะ
า
คุณต้องไปเจอเวทีจริงเวทีใหญ่
อ๋
เออ
ครั้งสุดท้ายตอนตอนประกวดรอบชิงไง
อ
เอ
รอบชิงอ๋อถ้าจะ
อ่า
อ
edit มากหรือยังไงมากมันก็แบบแหมนะ
ถูก
มันฟ้องอยู่แล้วอืม
อืม
ถ้าคุณ edit มาจนฟังเพราะเนี่ย
อ่า
ในห้องอัดยังไงโอเค
ครับ
ผมยอมรับวันที่คุณชนะเลิศรอบอาทิตย์
อ่า
แต่ถ้าคุณไปเวทีใหญ่
อืม
อืม
คุณเจอคนเจออากาศเจอ อุปสรรคต่างๆเนี่ย
ค่ะ
อ่า
ถ้าคุณเอาตัวรอดตรงนั้นได้ด้วยนะ
ฮะ
อ่า
คุณก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นนักร้องคุณภาพ
อีกคนหนึ่งอืมนะครับ
อ่า
อืม
แต่ละอาทิตย์นะครับจะมีคนเข้ามาแข่งนะครับจนเป็นแชมป์ประจำสัปดาห์
ครับ
นะครับหนึ่งสัปดาห์มีกี่คนครับ
ตอนนี้ตอนนี้มีแค่สองคนก่อน
สองคน
ค่ะ
สองคน
อืม
แล้วก็ถ้ามาส่งมาเยอะเราก็เพิ่มเป็นสามคน
ตัดสินจากไหนครับ
ตัดสินจากซีดี
อาจารย์ฟังเองหรืออาจารย์เป็นการตัดสินว่า A หรือ B
อาจารย์เป็นคณะกรรมการ
อาจารย์เนี่ย ไม่ได้เห็นหน้านักร้องนะ
อ่าอ่าอ่า
อ่าแค่ฟัง
ไม่ได้เห็นหน้านักร้องไม่ได้เห็นโปรไฟล์ไม่ได้เห็นอะไรทั้งสิ้น
ค่ะ
อ่า
ชื่อเขาก็ไม่บอก
อ๋อเขาไม่บอก
อ่า
ชื่อก็ไม่บอก
อ่ะ
อ๋อคือว่าจะมี
เสียงที่หนึ่ง
อาจะมีดีเจมาปั๊บแล้วอาจารย์ก็จะนั่งเป็นกรรมการในรายการ
อ่า คุณหนุ่มชโยคือดีเจหลัก
อ่า
อ่า
หนุ่มชโยคือดีเจหลัก
อ่า ครับ
ผมก็คือเป็น commentator
ค่ะ
อืม
ต้องวิเคราะห์ให้ฟังว่าทำไมคุณถึงไม่ผ่านตรงไหนตรงไหนตรงไหนต้องไปฝึกอะไรเสียงดีร้องดีแต่ว่าให้โอกาสแล้วถ้าไม่ผ่านจริงให้โอกาสมาใหม่นะ
อืม อ๋อเหรอฮะ
เออ
ให้โอกาสอีก
อ๋อคือถ้าถ้าตกรอบไปแล้วส่งมาอีก
ที่ไม่ อย่าบอกเขาไม่บอกชื่อไง
อ๋อไม่บอกชื่อ
อ๋อไม่รู้ไงไม่
ไม่บอกชื่อ
อ๋อไม่รู้จัก
ได้บอกไง
อ่า
อาจารย์ก็เรียกเบอร์หนึ่งเบอร์สอง
เออ
ใช่
อ่าแค่นั้น
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวสมมติว่าน้องน้อย
ค่ะ
ส่งเสียงมา
อ่า
ไม่ต้องบอกชื่อผมเป็นน้องน้อยผมไม่รู้จักน้องน้อยเนี่ย
เออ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 
ต้องไม่ต้องไม่บอก
เออ
อืม
ผมจะฟังอย่างเดียวเอ๊ะเสียงนี้ ถ้าถ้าคุณคุณเอ้ยคนนี้เก่ง
คนคนเออคนนี้เก่ง
อืมอืม
แต่ไม่รู้เป็นใช่หรือเปล่านะ
อ่า
เออเออเออ
แต่ถ้าเห็นโปรไฟล์เนี่ย
อ่า
เราก็มโนเองนะว่าคือใคร
ผมตัดสินแล้วผม คัดออกเลยไง
ไว้
อ๋อเอาเลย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 
แล้วเรา
คัดออกทำไมล่ะคะ
เอ้าก็รู้อยู่ว่าเราเป็นไงไง
อ่า
ก็เคยเห็นเขาร้องบนเวทีอยู่แล้วเนี่ยอืมเห็นหนุ่มท็อปร้องเงี้ย
เออ อ๋อ นะ
อ่าฮะ
อ้าว บอกว่าดีเป็นท็อปสราวุธ
เออ
ท็อปวัชรดุล
เออแล้วยังไงแล้วเอ้ยอาจารย์รู้จัก
เฮ้ยเปลี่ยนชื่อเหรอ
อ่า
เอาค่ะ
เปลี่ยนไปกี่ปี
เออเปลี่ยนมาหลายปีนะครับ
โอ้โหดิใช้ชื่อท็อปสราวุธ
ติดตอนที่เป็นนักร้องไง
เราเป็นนักร้อง
เป็นร้องใช่ไหม
เออ
เออเป็นท็อปสรา
นั่นแหละ
อ่ะ
ถ้าบอกว่าเป็นท็อปสราวุธเนี่ย
วุธนะ
ค่ะ
ฮะ
ก็ต้องผ่านเพราะผมรู้ว่าคุณร้องเพลงเป็น
อ๋อ อ๋
อ่า
เออ
ออันนี้อาจารย์ก็จะไม่รู้เลย
อย่างนี้ไง คือจะให้ผมรู้
ไม่ดูโปรไฟล์ไม่เห็นหน้าเอาฟังแต่
อ่า
อืม
เสียงอย่างเดียว
ฟังเสียงอย่างเดียว
อ่าพอมีแต่ละสัปดาห์ละหนึ่งสองสามสี่อ่ะเดี๋ยวครบเดือนแล้ว
เออ
ครับ
ค่ะ
ก็จะยังไงคะอาจารย์
ผมว่าอย่างนี้ ทีแรกก็จะให้คัดเป็นเดือนมาสามสามสัปดาห์แล้วคัดหนึ่งเดือน
อ่า
อ่า
แต่นี้เอาใหม่ละ
เอาใหม่
ค่ะ
รวมไม่ได้แข่ง
อ่าอ่า
อ่า
ขึ้นเวทีเดียว
อืมคือหนึ่งสัปดาห์หนึ่งคนหนึ่งสัปดาห์หนึ่งคนแล้วก็หยอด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 ไป
อืม
ฮะ
อย่างงี้มีกี่สัปดาห์ปุ๊บไปอยู่นู่นเลย
แล้วปลายเดือน ไปขึ้นเวทีจริงเลย
ไปอยู่เวทีใหญ่
อ่านะฮะ
นั่นแหละ
อ๋อ
อาจจะมาเดือนตุลา
ค่ะ
เวทีจริงเนี่ยต้องร้องสดบนเวที
ร้องสดบนเวที
อืม
นะให้ดูกันเลย
กรรมการชุดที่จะเป็นกรรมการชุดรอบชิงชนะเลิศเนี่ย
ครับ
นอกเหนือจากอาจารย์เรืองยศแล้วมีใครคะ
อาจ อาจจะไม่ใช่อาจารย์นายศนะ
เอาเหรอไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่อาจารย์
อาจจะไม่ใช่เพราะ
อาจารย์อ๋อ
ค่ะ
อาจารย์เห็นแล้วไง
อ๋อเห็นแล้วอาจารย์ฟังมาก่อนแล้ว
อาจารย์ฟังอาจารย์เห็นโปรไฟล์แล้ว
อาจารย์เลือกแล้วอ่า
อืม
แต่ละอาทิตย์เนี่ยหลังจากที่อาจารย์เลือกเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เขาจะมาให้อาจารย์ดูว่าอ้าวนี่คนที่อาจารย์เลือก
คนนี้เป็นอย่างนี้
อ่า
อ่าคนนี้หน้าตา
อ่า
ประกอบ
อย่างนี้
คนที่อาจารย์ไม่เลือกเป็นอย่างนี้นะ
อาชีพอะไรอะไรเงี้ยอ่า
อ่าคนที่ไม่เลือกอย่างนี้นะ
อ่า
อ่า
อุ้ยอาจารย์แอบเสียดายไง
เออ
คนที่ไม่เลือก
คนที่ไม่เลือก
โอ้เสียดาย
อุ้ย
โหสวยด้วยเว้ยแต่โอ้โหแบบเสียงไม่ดี
โอ้โหนี่น้องน้อยที่ว่า
เออ
เราน่าจะให้เขานะ
อ่า
นั่นนั่นนั่น
อ่าประมาณ
อ่า
นั่นอ่
นั้นไง
ได้ได้เออเออ
เสียดาย
า
เออเสียดายอย่างงี้นะฮะตอนนี้อาจารย์คณะกรรมการก็แน่นอนพอรอบชิงก็จะแบบถูกตัดสินหลายคนเพื่อ
ไง
ค่ะ
จะกรองมากที่สุดนะครับในบนเวทีใหญ่
และ แล้วก็จะไม่ให้กรรมการเห็นด้วย
อ๋อเหรอฮะ
อ๋อบนเวทีนี้ก็
ไม่ให้เห็น
ไม่ให้เห็นเหมือนกัน
นะไม่ให้เห็น
ก็ให้ร้องกันไปแบบนั้นก็ให้มโนภาพกันว่าเฮ้ยโอ้โหร้อง
เออ
เสียงอย่างนี้เสียงอย่างนี้โอ้โหร้อง
ดีจริง
อ่า
ดีอาจจะม่านมากั้น
คนที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ
หรือจะ
เออ
เออ
ม่านมากั้นตรงกรรมการ
ม่านกั้น
เออ
อ่าแล้วส่องไฟข้างหลังเลยนะ
เออ
อ่าเห็นเป็นเงาเงา
ทำนองนั้นให้เป็นเงาเงา
ประมาณอย่างนั้น
เออนะแล้วจากกระแสการตอบรับ
นะฮะ
ตั้งแต่เริ่มโปรโมทมาจนถึงณปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
นี่โปรโมทรายการนี้เป็นรายการแรก
อ๋อ
เออ
ยังไม่ได้บอกที่อื่นเลย
เหรอคะ
อ๋อครับ
นะฮะ
โอ้รับรองเดี๋ยวอีกพึบเลยค่ะ
ครับ
อ่าตอนนี้เนี่ยหลายคนเตรียมกระดาษปากกามาพร้อมแล้วต้องทำยังไงบ้างอาจารย์
อ่า
ส่งเสียง
อืม
ร้องเป็นซีดี
อ่า
บันทึกเพลงเฉพาะเพลง Rsiam นะครับ
ครับ
ค่ะ
และอนุโลมให้เพลง อาร์ เอส ด้วย
อ่า
อ่า
ในอดีตด้วย
ค่ะ
ครับ
ส่งมาที่ รายการ แปดสิบแปดจุดห้า
สบายดีเรดิโอ
สบายดีเรดิโอซิงกิ้งคอนเทสต์
อ่าฮะ
อันนี้คือชื่อโครงการ
อืม
ห้าโครงการ
เขาอ่า
เออ
สี่สามหนึ่งทับห้า
ค่ะ
ครับ
ซอยลาดพร้าวสิบห้า
อ่า
ค่ะ
แขวงจอมพล
ค่ะ
เขตจตุจักร หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์
เราขึ้นให้หน้าจอเลย
อ่าขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้
ขึ้นตามนี้เลย
อ่าจดกัน
เลยนะ
อ่าจดไป
ไปเลยทีเดียว
คะ
เลยฮะ
ตอนนี้นะฮะ
ฮะ
นะฮะและเกิดว่าถ้าเกิดว่ายังไงถ้าเกิดว่าไม่ทันหรือว่าจะสงสัยยังไงลองโทรเข้าไปที่
อืม
Rsiam ดู
ครับ
ถามเจ้าหน้าที่ดูว่าเออจะส่งไปยังไงเดี๋ยวคนหนึ่งจำกัดเออเออจำจำกัด
อืม หมดเขตไหมเออเออ
อ่าจนกว่าจะถึงเดือนตุลา
อ่า
มาเรื่อยๆส่งมาเรื่อยๆส่งมาเรื่อยๆ
อ๋อ
เดี๋ยวคนหนึ่งเนี่ยสมมติเขาเขาจะส่งแบบสามซีดีสามเพลงเลยอย่างนี้ได้ไหม
สมมติหนูตกรอบไปแล้วเงี้ยเออ
คุณก็
ถ้าตกรอบมาแล้วเขามีสิทธิ์ส่งมาได้อีกแต่ว่าครั้งแรกเนี่ยส่งได้สามครั้งเลยบ้างเลยส่งมาได้แค่ครั้งเพียงละครั้ง
ส่งไปได้อีก
เพลงละครั้งก่อน
เพียงละครั้งก่อน
เพลงละครั้ง
อ่า
พอถ้าตกรอบไปแล้วปุ๊บเดี๋ยวค่อยมาใหม่
คุณก็เปลี่ยนชื่อใหม่สิผมไม่รู้อยู่แล้ว
อ๋อเอ
อ๋อ
เพราะเรา
อ
เออ
ไม่ดู
ไปเปลี่ยนชื่อใหม่เปลี่ยนเพลง
ไปเปลี่ยน
เปลี่ยนเพลงด้วย
ที่สำนักงานเขตด้วย
เปลี่ยนเพลงเออ
ไม่ก็จะมีเอาเพลงเก่าที่ตกรอบมานะก็ไปร้องใหม่นะ
เปลี่ยนที่
เออก็อาจจะจำได้ไงบอกเฮ้ยนี่เคยเครียดตกรอบไปแล้วนี่หว่าเอามาใหม่
เออ เออ เออ
อ่า
อย่างงี้ก็ไม่ได้เออ
นี่แต่มีอีกอย่าง
ฮะ
ค่ะ
ถ้าไปเจอรอบรอบสัปดาห์นั้นน่ะ สามคนเนี่ย
อืม
ถ้าไปเจอ เสียงแข็งทั้งหมด
สายแข็ง
สายแข็งไง
โอ้ฮะ
เสียโอกาสไงใช่ไหม
เออใช่
อืม
เสียโอกาส
ใช่
แต่ตอนเนี้ย ผมยังคัดสมมติว่าสองคนเสียงดีเท่ากันเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ผมเข้าไปสองคนเลยหยิบหยิบไปวางก่อนสองคน
อืม อ่า
อืม
ตอนนี้เป็นอย่างนั้นอยู่
อ๋อก็คือให้ทั้งสองคนเลยไปไว้ในเข่งก่อน
ค่ะ ใช่
คือถ้าคนดีจริงนะ
อ่า
อ๋อ
ผมไม่อยากให้เขาเสียโอกาสไง
ใช่เพราะบางทีไปเจอแบบสายแข็งด้วยกัน
อ๋อ
โอ้
ทั้งคู่ไง
เดี๋ยว
สายแข็งทั้งหมดเลย
จะได้
เดี๋ยวสมมติเราจะรู้ได้ไงว่าสมมติสมมติแหมคนหนึ่งร้องเก่งอีกคนหนึ่งร้องไม่ดีเลยพอเปิดคู่กันโอ้ไอคนไม่ดีมันไงก็ตกรอบอยู่แล้ว
ก็ถูกนะฮะ
เออมันแล้วแต่แล้วแต่ฮะแล้วแต่เขาจะจับขึ้นมาในแต่ละอาทิตย์หรือว่า
ทีมงานเหรอคะ
แล้วแต่ดวงหรือยังไง
ก็ ส่วนหนึ่งก็ทีมงานเนี่ย ใครมาก่อนอีกอ่ะ
อ๋อก็เรียง
อืม
ใครส่งมาก่อนไง
ตามอ่า
เอ
ส่งมาก่อน
เตียงตามหมายเลข
อ
คือใครจะมาก่อนมาช้ามาหลังเป็นใครกี่คนก็แล้วแต่
อ๋อ อ่า
ค่ะ
หลักการมีอยู่แล้ว
อืม
หลักการฟัง
ครับ
มีอยู่สองข้อ
ฮะ
อืม
เสียงคุณต้องดี
ครับ
ค่ะ
มีเอกลักษณ์ดีมาดีมีอะไรบ้าง ร้องดีอักขระดีทำนองดีไม่เพี้ยนควบคุมเสียงดี
อ่า ครับ
ค่ะ
เอกลักษณ์ของเสียงเนี่ย ไอ้อย่างอย่างคุณท็อปคุณน้อยเนี่ย
ฮะ
ไม่ต้องเห็นหน้า
ครับ
ผมก็รู้เป็นคุณสองคน
อ๋อ
ไอ้คือ
น้ำเสียงมีเอกลักษณ์
น้ำเสียงมีเอกลักษณ์
อ่าฮะ
อ่า
อ๋อ
ค่ะ
เสียงดีมีเอกลักษณ์
ครับ
ค่ะ
ร้องดีมีสไตล์
อ๋อ
ร้องดีมีสไตล์แบบไหนอาจจะร้องแบบนี้ วิธีการร้องแบบคุณเนี่ย ดีแล้ว
อืม
อืม
คุณท็อปก็ร้องดีแล้ว
อือฮึ
อืม
อันนั้นคือร้องมีสไตล์
อ่า
ไม่ใช่ไปร้องเหมือน
ค่ะ ไปก๊อปปี้
เหมือนคนนู้นเหมือนคนนี้
อ่า
อ่าถ้าอย่างนี้โอกาสโอกาส โอกาสแพ้สูง
โอ
อ๋อคือ้สมมติเราเราชอบหญิงทิติการท่านก็พยายามจะร้องให้เป็นหญิงทิติการเลยอย่างนี้
เพราะว่า
อืม
โอกาสก็จะน้อยลง
น้อยเพราะใน Rsiam มีหญิงที่
อ๋อ
ยิงมีแล้วไง
การอยู่แล้ว
มีแล้วอ๋
อืม
ต้อง
อ
เพราะฉะนั้น
ร้องที่ไม่เหมือนเขาไง
ร้องเป็นตัวของตัวเองนี่
เออ
ฮะ
แหละ
เออ
อืม
เออ
เสียงดีมีเอกลักษณ์
ฮะ
ค่ะ
เอางี้คนที่เสียงเหมือนใน Rsiam เนี่ย โอกาสน้อยบอกได้เลยผม
อืม
เอองั้น
บอกก่อนเลย
ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวชี้ช่องไว้ก่อนเลยนะอาจารย์บอกก่อนเลย
อ่า
เออไม่เอา
เพราะเขามีอยู่แล้ว
เออ
ค่ะ
อาเสียงเหมือนบ่าววีอย่างเงี้ย
เออ
เออไม่เอามาทำมาเสียงเป็นร้องเพลงเบาวีแล้วเหมือนเบาวีไม่เอา
เอาไปยังไง ไม่เอา
เออไม่เอา
ค่ะ
อืม
ต้องหาวิธีการร้องใหม่
อืม
เสียงคุณอาจจะประมาณนั้นแต่คุณต้องหาวิธีการร้อง
อืม อืม อ๋อ
ร้องดีมีสไตล์ถึงบอกว่าร้องดีมีสไตล์ของตัวเองไง
อืม
อืม
เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆกับโครงการนี้นะต้องบอ
อ่า ครับ
อืม
กว่าเสียงดีแล้วก็ต้องมีสไตล์ด้วย
อืม
นะ
เช่นเดียวกัน
อาจารย์คาดหวังกับโครงการนี้ไว้มากน้อยแค่ไหนคะ
ผมไม่ได้คาดหวัง
ฮะ
แล้วคนคาดล่ะคะ
คนที่คาดหวังคือคนที่จะส่งเสียงมา
เออว่าเขาจะต้องอยากได้
เขาก็จะเขาจะเป็นนักร้องไง
อ่า
เออ
ทุกวันนี้รู้ไหมคนที่อยากอยากเป็นนักร้องนี่ส่งเพลงเข้ามาเยอะแยะมาก
ฮะ
ที่ส่งมาที่บริษัทมาหาอาจารย์นี่เยอะมากเลยนะ
เยอะ ส่งมาเยอะทีนี้ กว่าเราจะคัดโอ้เสียดายคนนี้ก็ดีคนนี้ก็ดีคนนี้ก็ดี
อืม อืม
มันเยอะจนแบบเออโอกาสเขา ลองให้โอกาสเขาแบบ สักช่องหนึ่งสิ
อืม
เข้ามาง่ายๆเลย
ค่ะ
อืม
ถ้าคุณร้องดีคุณเสียงดี
อืม
คุณมาช่องนี้
อืม
อืม
ถ้าคัดตามตรงถ้าคัดตามหลักนี่นะ
ครับ
สี่ข้อของอาจารย์ยศเนี่ยใครมาหาอาจารย์ยศก็ต้องถามสี่ข้อนี้
ข้อแรก
ข้อที่หนึ่งเสียงดีก่อน
ค่ะ
อ่า
ข้อที่สองร้องดี
ครับ
ค่ะ
ข้อที่สามบุคลิกดี
ครับ
อ่า
ข้อที่สี่โปรไฟล์ดี
อ่า
อื ม
ถ้าคุณมีสี่ข้อนี้ คุณเป็นนักร้องได้เลย
เอ
งั้นเราก็มีสิทธิ์ละโอเคงั้นเราก็จะต้องแบบว่า
อ
มีมีอันไหนมีอันไหน
เตรียมตัวฮะ
อะไรนะข้อแรกร้อง
เฮ้ย ฮะ
ข้อแรกเสียงดี
เสียงดี
อ่ะเสียงดีเสียงดีเสียงดีเออ
ดีไหมผ่านไหม
เสียงดี
เสียงทำเสียง
โดเรมีฟาซอลละ
ไม่ใช่ครับ
มาเสียงดีเสียงดีนี่เสียงดี
เออ ร้องดี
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 เอ
อ่ะ
อ
เออ
ร้องสิ
ร้องแล้วเจ๊งมาแล้วครับอาจารย์ร้อง
บริษัทปิดไปเลยใช่ไหม
ปิดมาเลยครับปิดมาแล้วครับ
หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์นี่
หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์นี่แหละเออ
อ่านะคะแล้วข้อที่สามเลยคะ
อ่าบุคลิกดี
อ่า
บุคลิกโอ้บุคลิก
อันนี้ได้
อ่าผ่าน
เขาได้บุคลิก
อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ผ่านโอเคอย่างเงี้
เออหน่วยก้าน
ได้อยู่
ยอย่างเงี้ย
เขาได้
เออ
ผ่านผ่านอย่างงี้
อ่า
อ่า
โปรไฟล์ยิ่งได้เลย
โปรไฟล์
โปรไฟล์ดี
ดีมากเลยอาจารย์อยู่ข้อหนึ่ง
ฮะ
ร้องปุ๊บออกอัลบั้มปั๊บค่ายปิดเลยค่ะโปรไฟล์ดีมากอาจารย์
ก็กะว่าเนี่ยถามหาพี่เนนอยู่บอกว่าพี่เนนอยากว่าเอออยากจะพักไหมบริษัทอยากจะอยู่สักหน่อยนึงไหมอะไรอย่างนี้ก็นำเสนอตัวเองไปอยู่พี่เนนบอกว่ายังก่อนเพราะยังต้องธุรกิจดำเนินต่อไป
นะฮะ
เออ
ตอนนี้ธุรกิจของ Rsiam กำลังดีอยู่
ครับ
ค่ะ
คุณท็อปก็อย่าไปรบกวนเขา
อย่าไปเลย
อ่า
อ่า
อย่าไปเลยผมเรียกว่าอย่าไปเลยนะฮะวันนี้หมดเวลาแล้วครับกลับมาติดตามรายการนี้ได้อีกครั้งหนึ่งทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ครับเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกานะครับผ่านทางสถานีข่าว Spring News นะครับสักครู่หนึ่งติดตามรายการปรากฏการณ์ข่าวจริงครับวันนี้เราทั้งหมดลากันไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ